ทำคู่ต่อสู้ให้บอบช้ำ เขาไม่เตะเราเราก็เตะเขา โอ้ดูชาวต่างชาติออกอาวุธครับ
มวยเราไม่แพ้ดนตรีนะพี่นกนะคนเยอะมากเลยนะครับ ไปเรียกมวยมาขึ้นคู่ต่อไปอ่ะ รัสเซียกับหยกนรามีเปล่า ไม่มี
หมดยกหมดยก
ไฟบอกยกเรามองไม่เห็นพี่นกไม่รู้ยกเท่าไหร่
ยกเท่าไหร่
ต่อไปยกสามครับ มันหันไปทางนู้น
เขาทำสวยแต่ว่ามุมเรานั่งมันมองไม่เห็นเอง
ทีแรกก็จะให้เรานั่งมุมนู้น
เจ้าทีมันทำสวยแล้วมุมมันมองไม่เห็นเอง ไฟมาตรฐานอยู่ตรงนู้นครับไฟบอกยก
นักมวยรัสเซียหยกธนานั่งคอยครับ อย่าลืมนะครับ วันที่17นี้ชมฟรีที่วัดหนองไทรพนัสนิคมนะครับ วันที่20ชมฟรีครับที่ระยองนะ ที่ระยอง
เชิญจ้ากันหนูมาดูจ้าจริงจ้า สักที น้องคอยเดี๋ยวแบงค์ร้อยรับแบงค์พันไม่ได้รับแบงค์ร้อยรับแบงค์ร้อยเอ็มกับเล็กกับน้อยไอ้เจ้าเมร้อยมาซอยซอยแล้วก็หันแล้วก็หันแล้วก็ซอยเจ็ดล็อกก็ปอยเจ็ดล็อกก็ปอย ไข่รับได้จริงไหมค่ะเราเมรอนมาซอย เมลอน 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 เมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอน เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
ยกที่3แล้วนะ ต้องขยันออกอาวุธกันด้วยนะครับ อย่ามาจดมาจ้องนี้ไม่ได้ฮะ ยกนี้ยกที่3แล้วนะคู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมครับ มาแล้วมาแล้วพี่นกสบายใจได้ อย่าลืมนะ วันที่15ไปที่เนินสูงจังหวัดจันทบุรีนะครับ แล้วก็ รายการนะรายการมวย วัดเขาชากระโดนนะอำเภอแกลงจังหวัดระยอง วันที่28ครับ ประกบภูริศรีต่อเต่า28ครับ อยู่ที่ถนนสายแกงแหลมแม่พิมพ์ครับ หมดยกที่3เดชนะ แต่นี้มาทำมวยเด็กเล็กครับอยู่ที่พัทยานะครับแล้วก็จัดมวยเป็นประจำครับผมมาพูดในแกเป็นประจำนะพี่สมเด็จนะครับอย่าลืมครับรายการมวย15นี้ที่สูงเนินจังหวัดจันทบุรีครับ17ก็ไปกันที่ หนองไทรจังหวัดชลบุรี
เดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงกันนะครับมีใครกันบ้าง ยกที่4ราโฟ นักสู้จากฝรั่งเศสนะครับ อย่าไปถ่ายทอดผิดๆทำได้ทำไปบนเวทีเป็นเกมต่อสู้ไม่ต้องไปโบก แพ้ชนะนับน็อกเป็นเรื่องธรรมชาติมวยไทย
นักมวยที่นี่ ช่วยบริการตรงนี้ครับ เดี๋ยวพิเศษนะจากทีมงานของเราหลายๆท่านนะพี่นกครับเดี๋ยวพี่นกดูแลนะเรื่องรายชื่อครับผู้สนับสนุนนะครับ
เออ เออ เอา สวย ไป เตะเตะ เออ เออเออ สวย
หมด
ที่เหลือครับเดี๋ยวดู นี่ครับ
ลุยเลย
อย่าติดเชื้อนะรุ่นใหญ่ๆยกสุดท้าย
เฮ้ย
ลำวง
เออ
ไม่เอาแล้วยุคใหม่แล้ว เราเกมใหม่ๆต้องทำอะไรใหม่ๆครับ
เออโดนศอก เออ
ถ้าจะไปโอลิมปิกต้องคิดใหม่ทำใหม่ครับ นั่นแหละครับดูชาวต่างชาติเขาสอนนะครับ เดินเข้าไป
เออ
เดินเข้าไปชนเข้าไป สมเด็จเชียร์ดีๆระวังพระหลุดจากคอสมเด็จ
เออ
เดี๋ยวพระหายยุ่ง พระองค์หลายตังค์ด้วย
เออเออ
ต่อยให้สนุก นี่แหละครับต่อยให้สจ.เปียกประทับใจครับ พลิกไปพลิกมาเอา เรื่องของการตัดสินเราให้สิทธิ์ขาดกรรมการ
เออ
นักมวยทำไปบนเวทีให้เต็มที่
ไปแล้ว
อย่าเพิ่งโยกอย่าเพิ่งโยกอย่าสอนโยกการขอร้องอย่าสอนโยก สอนให้ทำมา มันเป็นกีฬามันเป็นสนุกมวยไทย เอาจัวลมจัวลม โอ้ยวิ่งมาเจอตีนซ้าย
ทับศอกทับศอก
รวบมาเท
โอ
ลงไป
้
โอ้ยไม่ธรรมดาครับ โอ้โคราชหอยหวานแดงเขาทราย ไม่ธรรมดาครับประกบแล้ว นาทีนี้ขึ้นหม้อนะครับ ไม่ใช่ข้าวนะครับไม่ใช่ข้าวขึ้นหม้อนะครับฝีมือครับ
พลังมันเก่งนะ ได้ยกห้า
อ้าวพอแล้วดูมารยาทครับดูมารยาทครับปรบมือดังๆครับปรบมือดังๆโอ้ชกกันน่ารักมาก
ขอบคุณ
น่าจะพูดไทยได้แล้ว
ครับ
อยู่กับสมเด็จ รอสักครู่ครับกรรมการรวบรวมเลยคะแนนครับ ใบสุดท้าย เลี้ยวไปทางไหนครับ ไปฝั่งแดงนะครับ เอ๊ะสุดครับพี่วรครับ เป็นนายกเทศมนตรีเป็นหัวหน้าคณะเป็นเซียนมวยที่มีชื่อเสียงครับ ลุ้นกันต่อครับคู่นี้ขออนุญาตแค่3ยกนะครับขออนุญาตแค่3ยกนะครับเพราะเป็นมวยนอกเวลาครับ
โอ้โห
ขอแค่3 ยก3ยกอาจารย์
บ่ยอมรอดอีก ปีอย่างเดียว ดี เอาอ่ะ
ตรวจความเรียบร้อยแล้วไหว้ครูได้เลยนะครับ โอเคไหว้ครูครับ3 ยก
ยิ่งไปกว่านี้นะครับ ใครไม่ปรบมือขอให้ไม่ถูกหวยครับใครปรบมือขอให้ถูกหวย พี่ที่ปรบด้วยพี่ ที่ปรบมือด้วยจะได้ถูกหวยพี่ <laughs> พี่ชายที่น่ารักผมถ้าพี่ไม่ปรบมือไม่ถูกหวย ขอให้ฝนตกเยอะๆทุเรียนขายได้เป็นร้อยล้านพี่ปีนี้ แซ่บอินดี้ แต่งตัวถูกอัตลักษณ์ของกีฬามวยไทยนะครับนี่ครับ มวยไทยต้องไหว้ครู มวยไทยต้องมีมงคลครับ อายุ7 ขวบ แม่สมัยเด็กๆ7 ขวบพี่ยังวิ่งแก้ผ้าเล่นน้ำฝนหารายได้ตัวเองยังไม่มีเลยครับเด็กสมัยนี้ดูครับ7 ขวบมีรายได้แล้ว นี่คือภูมิปัญญาของคุณปู่คุณตาเรานะครับ เราได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มากมายครับวันนี้ หัวเรือใหญ่ของเรานะครับสจเปียกอุทัยสทเหี่ยวสจต้งปาจีนประธานวพิชัยสุโขทัย พี่ประทีปชัยโยครับ ก็มาร่วมอยู่ด้วยนะครับ ยังมีโชติบางแสน อยู่ด้านหลังนะครับหัวหน้าคณะชื่อดัง ขอบคุณพี่แดงเขาทรายนะครับขอบคุณน้องโอโคราชขอบคุณหอยหวานโภชนาด้วยครับ เรากำลังไลฟ์สดทาง อะไรนะอะไรสปอร์ตออยใช่ไหม พิมพ์ไว้พี่หาไม่เจอพิมพ์มาหอยหวานเขียนให้พี่ยก
ขอบคุณผู้ใหญ่แบงค์ตัวแทนเลขาก๊อฟนะครับวันเดินทางมาชมมวย ขอบคุณคุณชิวโชควิทยาครับซื้อน้ำดื่มมาให้ตรงนี้นะครับขอบคุณครับ
การรวมพลังเป็นสิ่งที่ดีครับเรื่องของความสามัคคีนะครับสจเปียกไปไหนก็มีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายครับเหนือกลางใต้อีสานออกตก ไปถึงจังหวัดยะลายังมีเพื่อนเลยครับสจเปียกนี่ เพื่อนผมยังรู้จักเลยครับ
ผมขอเดี๋ยวนะคู่ต่อไปหยกพระเก้าผู้กองอกตบกับขุนน้ำเหล็กนั่งคอยได้เลยนะครับ
ครับ
คือคู่มวยเราเรียกแล้วต้องนั่งคอยเลย และต่อจากนั้นก็พันจ่าเอกเพชรพันหมื่นล้านต่อยตามรายการนะที่เหลือครับ
ครับแต่งตัวผู้ขึ้นมานั่งรอบนประพิธีนะครับ
ประกาศแล้วนั่งคอยแล้ว
เราจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มอบพวงมาลัยแล้วก็มอบทุนการศึกษาให้ทันทีนะครับ
คู่นี้ชกกัน3 ยกนะครับ
ขอแค่3 ยกขอแค่3 ยก
รัสเซียแดงหยกธนาน้ำเงิน
ดังหน่อยครับปรบมือดังๆให้เยาวชนต้นกล้าหน่อย วัยกำลังน่ารัก ลีลากวนๆซะด้วย เมฆอุทัยพร้อมไหมเมฆอุทัยอ่ะพี่เปียก แม่อุทัยพร้อมไหม แม่อุทัยมานี่พร้อมหรือเปล่าลูกชายอ่ะ เดี๋ยวมันด่าลุงนกอีกเที่ยวที่แล้วมันเดินหาลุงนกไม่ยอมจับชก แม่อุทัยได้นะ หลานผม ไม่ธรรมดาแม่อุทัยป.6 แล้ว โอ้ โอ้ย ไม่เป็นไรเด็กๆเด็กๆส่งเสริมกันไปส่งเสริมกันไป โอ้ย เฮ้ยแต่ดีมากดีมากไม่เตะซ้ำดีมากลูกน่ารักมาก เบรกได้เบรก ลูกผู้ชายลูกผู้ชาย สู้กันด้วยศิลปะหน้าไม้มวยไทย ไม่ซ้ำไม่เติมไม่ช้า กองเชียร์มาแล้วต้องเชียร์นะ เชียร์เป็นกีฬาเป็นกีฬา หมดยก โชคดีว่าพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ ได้นอนตื่นสายหน่อย เดี๋ยวบ่ายๆออกมาวิ่งซ้อมใหม่ไม่เป็นไร วันนี้ได้ขึ้นเวทีจริงแล้ว ต้องขอบคุณลุงเปียกเยอะๆเลย ได้ให้มีโอกาสเด็กๆได้แสดงออกนะครับ ดูออกอาวุธมากกว่ามวยชายมวยผู้ใหญ่อีกอะด้วย น้ำหนักอาจจะเบาหน่อยแต่ว่าขยันสู้ครับขยันเตะต่อยครับ และดูมารยาทลูกเตะลูกถีบไม่ผิดกติกานะครับโดนห้องเครื่องโดนกันจับโอ้ใจถึงครับ กล้าลุยนะครับ ยงธนากล้าลุยนะครับ ใจสู้ใจสู้ หมดยกที่สอง ไม่มีกีฬาชนิดไหนที่มาหักตอนใหญ่ๆแล้วมันจะ นอกจากอัดชัก อย่าขัดขาลูกอย่าขัดขาอย่าขัดขารักษากติกาไว้ เรามีการตรวจร่างกายโดยทีมแพทย์นะครับ ตรวจความพร้อมก่อนขึ้นเวที จิ้มท้องจิ้มหน้าไปเรื่อยครับนี่ครับ โอ้โห ปีเล่นกองรัวครับช่วงโค้งสุดท้าย โอ้โห พี่เลี้ยงฝ่ายแดงเหนื่อยกว่านักมวยอีก ไม่ทราบว่าพี่เลี้ยงหรือคุณพ่อ โอ้โหดูลีลาดูลีลาครับแม่น้ำเงินกระใจสู้ดีเหลือเกินครับ ยกธนา ว่าดูลีลาแดงดูลีลาแดง โอ้ ขอโทษกันลูกขอโทษกันขอโทษกัน ปรบมือดังๆปรบมือดังๆให้กำลังใจให้กำลังใจ น่ารักน่ารักครับอ่ะชัยชนะจะเป็นของใครรอสักครู่นะครับ
อ่า
แดงเอาไปกินอีกแล้ว
มุมแดงก็เป็นผู้ชนะนะครับ
ผู้ชนะได้แก่รัสเซียสิทธิ์อาจารย์แดงครับมือดังๆครับ
น่ารักมากเลย 7 ขวบ
ครับ
เด็กๆ7ขวบ
พร้อมแล้วเราชมมวยคู่ต่อไปคู่นี้ครับถือว่าเป็น